บ่คำก็มาซอยอันน่ะงานอ่าบ่แสนเพิ่นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อ่าเพราะว่ากล้องนี่ก็หลายแน่พี่น้องเอ้ยถือมาซอยบ่แสนเพิ่นในเนาะ
แม่น
อ่าทางบ่ตาเพิ่นก็อ่าบ่ได้กับวันอาทิตย์พี่น้องเอ้ยอ่าไปนำสามีเพิ่นบ่ได้ก็
กล้อง กล้องของว่ากล้องของว่าค้ำกับจีนสั้นเลยเด้
โอ้โดยโดย
จังได
นั่นแหละเนาะยังบ่ทันมี
กะขอโทษขออภัย
เอาเบิ่งได้เลยนะเบิ่งกล้องนี่ก่อน
ปาดตัวนี้คือบ่ปาดตัวนี้เด้อ
บ่บ่นี่ก่อนเอ้ยแต่แต
อ่าเนาะที่ที่ก่ล้องเนาะ
อ่า
แม่นหยังพี่น้องเด้อโอ
มามาลุ้นกันบัดนี้พี่น้องเลย้
โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเด้อกับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนอ่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวเนาะและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าสบายดีเบิดสุขุสุคน โดยเนาะพ่อพี่น้องก็มาพบมาพ้อกับบ่จิตมื้อนี้ก็อยู่ในช่วงบรรยากาศตอนบ่ายได้แล้วเนาะพ่อพี่น้องอ่ามื้อนี้ทางบ่จิตก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาไกลบ้านไกลเฮือนเติบได้มื้อนี้ก็ได้ โดยก็คือพาพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ที่บ้านอ่าดงนาขามพี่น้องเอ้ยเมืองอาสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตก็พอดีว่ามานํกันกับอนาบ่เสนและกับบ่คำบ่ตาเพิ่นก็หยุดงานแน่พี่น้องเอ้ยเนื่องจากเป็นมื้อวันอาทิตย์แน่เนาะก็คือจุดประสงค์มื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าคือทางอ่าผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ยอ่ามีทางผู้ใหญ่ทางบ่แสนเพิ่นพุ่นแหละอ่าเพิ่นได้ฝากอ่ากล้องมาเนาะอ่าให้ทางบ่แสนเพิ่นนี่อ่านำกล้องหรือจะเป็นเครื่องนี่แหละพี่น้องบ่จิตก็ยังบ่ทันได้ฮู้ดอกเนาะให้ทางบ่แสนเพิ่นนี่ให้มามอบให้กับบรรดาครอบครัวของน้องหลาน้อยเพิ่นพี่น้องอ่าก็คืออ่าจักสิแม่นอีหยังเนาะแต่ก็ดีใจพี่น้องเอ้ยดีใจเนาะที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นได้อาณาผากอ่าของมาให้ทางอาณาบ่แสนเพิ่นเป็นสะพานบุญให้ให้ทางบ่แสนเพิ่นมามอบให้กับน้องหลาน้อยเพิ่นเนาะพระสนพอพี่น้องอ่าเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเดี๋ยวทางบ่จิตอ่าสิพาพ่อแม่พี่น้องไปรุ่นกล้องน้ำกันเนาะว่าสิแม่นอีหยังเนาะพ่อพี่น้องโอเคโอ้ยเนาะพ่อพี่น้องอันนี้ก็สิอยู่ในอาณาอ่าโฮมไม้เนาะพ่อพี่น้องกับกล้องอาณาอ่าของที่ว่าทางบ่แสนเพิ่นนำมาก็คือสีประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องอ่าก็คือว่าแหละเนาะอ่าก็ตอนนี้ทางบ่แสนเพิ่นก็ให้กับปนาน้องเพิ่นมาเบิ่งนะหรือว่าให้น้องเพิ่นมาเอานี่แหละเนาะอ่าเดี๋ยวไปติดตามรับชมเบิ่งพี่น้องเอ้ยอ่าก็ทางบ่แสนเพิ่นก็กำลังมาเนาะเนาะโดยโดยโดยเอามาเด้อมาเด้อเออโดยมานำกันกับบ่าวคำเนาะบ่าวคำสบายดีสบายดีสบายดีเนาะโดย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 อ่าเอาบ่แสนเด้อสบายดีเด้อเนาะสบายดีสบายดี
เรื่องเนาะ
สบายดี
สบายดี
สบายดีเนาะ
เด้อสบายดี
อืมเอาสบายดีนะน้องเด้อเนาะสบายดี
เนาะ อ่า
อืมโดยเอาสบายคำสบายดีเด้อเนาะ
ย่อเครื่องไป
นักบ่นี่
อ่าให้น้องให้บ่จิตให้น้องเพิ่น
เป็นจังได บ่
จะให้ให้บ่ค้ำว่า
ว่ามาคำนี่เอามาคำเนาะ
เพราะว่าเครื่องนี่ก็น่าเติบอยู่ได้เนาะ
ขออภัยเด้อพ่อพี่น้อง
อันใดนักบ่เซ็น
กล้องมีจิ
อันใดนัก
ย่าน
นสั่นนะ
ก็บ่อ่ะ
ซ้ำกันเนาะ
บ่
แม่ซ้ำกัน
อ๋อก็เดียวก็เดียวว่าอันใดนักบ่จิสิยกเองนะ
โอ้ยซ้ำกันเนาะ
เนาะ
มื้อนี้มื้อนี้บ่ได้ใช้วาต้าเพิ่นบ่ได้เพราะว่าต้าเพิ่นมาเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เดี๋ยวเอาเพิ่มก่อนเนาะ
เราดูเนาะ
หัวรถเสียให้เหนื่อยพี่น้องเลยเพราะว่ามันใกล้ทางใช่ไหมแพงมีเงินซื้อใหม่ครับโอ้ยบ่ได้ได้บ่เจ้า
<laughs>
แต่มีรถไต่เวียนโว้ยงานเข้าได้เลยเนาะ โอเคเนาะมาทางหน้าน้อยตามมาเนาะ
อ่าไปแล้วไปไปก่อนฮะ
เฮ้ย ทางนี้พร้อมเนาะ
เอามายังกันนะ
ตีนรถเนาะ
ตีรถพร้อมบ่น่ะ
ติดรถพ่อบ่นะ
เอามาให้ตีรถน่ะ
กะมาเปลี่ยนให้น้องบัววันเพิ่นเนาะ
บ่โอ
เพราะว่ารถ้น้องเพิ่นน่ะตีนหัวมื้อนั้นเนาะ
โอ้เอาตีนห่วงไปจอดบ่แถวบ่เซ็น
จอดบ่ได้เพราะมันมีใส่แล้วต้องเปลี่ยนอย่างนอกอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ย
บ่มีเออ
แม่นๆฮะไปดูนำกันพี่น้องเนาะว่า
ดูดูดู
แม่นแม่นแม่น
ในกองนี่เนาะ
นักอยู่นักอยู่เนาะพ่อพี่น้อง
ไปไป
ไป
ไปซะเนาะอ่าให้ทางบ่แสนเพิ่นไปก่อนเนาะพ่อพี่น้อง
แม่นแม่น
อ่าทางบ่จิกก็สิไปอ่าทางทางนี้แหละมามื้อนี้ก็เข้าพร้อมกันเบิดสามคนเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าอ่าอยากฮู้แน่เนาะบ่ครับเนาะ
แม่น อยากฮู้อยากเห็นนี่แหละ
เพราะว่าอยากฮู้
ไปลุ้นนำกันนะ
แม่นแม่นอยากฮู้ว่าอ่าอยู่ในกล่องนี่มันสิแม่นอีหยังพี่น้อง
แม่น
อ่ามื้อนี้ทั้งบ่จิตกับบ่คำก็มาซอยอ่างานอ่าบ่แสนเพิ่นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อ่าเพราะว่ากล่องนี่ก็หลายแน่พี่น้องเอ้ยถือมาซอยบ่แสนเพิ่นในเนาะ
แม่น
อ่าทางบ่ตาเพิ่นก็อ่าบ่ได้กับวันอาทิตย์พี่น้องเอ้ยอ่า ไปนำสามีเพิ่นบ่ได้ก็
กล้อง กล้องของว่ากล้องของว่าคำกับจีนสั้นนี่เด้
โอ้โดยโดย
จังได
นั่นแหละเนาะยังบ่ทันมีเงินซื้อใหม่ใส่พี่น้อง
กะขอโทษขออภัย พ่อแม่พี่น้องหลายๆ
โอ้ไปได้อีบ่นี่กลับคืนเป็นหยังอันนี้ เนาะ
<laughs> ทางยากเนาะ
เพื่อนเนาะพี่น้องแบบว่า
เพื่อนแท้
มันบวมเนาะอันนี้
แม่
อยู่ตารางบอลไว้รถนี่บ่บ่เห็นบ่นี่เนาะ
คือเสียนฝนตกเมื่อวานนี่เนาะ
โอ้
นะขอบใจน้องหลานน้อยเพิ่นเนาะกล้องให้ผมเอาเลย
เอาขึ้นรถไปไหนมั้งฮะ
เปิ้น
ไปเบิ้ลบ่
มาขึ้นมาบ่จิต
โอ้
อืม
โอ้
ฟ้าเกือบพระราชหัวแตกเมื่อกี้นี่
บ่ พระรามเป็นโฮเทลแล้วบ่
แม่ห้วยพระราชเป็นหัวแตกอะไรเมื่อกี้เลย
โอ้ คุณคุณผู้ใดนะ
อ่า
เจ็ด
เดี๋ยวเกียนเนี่ย
แม่นแม่นเนาะ
ขึ้นมาบ่ครับขึ้นมา
เอา
ให้น้องหลานน้อยเพิ่นขึ้นมาก่อน้
โอ มาเอา
แต่มารุ่นทำกันได้บ่มีหยัง
อยู่กับน้องบ่นี่เอาน้องสบายดีเด้อน้องสบายดีสบายดี
ไปดีเด้อเด้อเด้อ
อืม โดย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  ก็ให้น้องเพิ่นขึ้นมาแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
อืมกล่องแบบไรบ่เซน
อืม
มีหยังแน่มื้อนี้ มื้อนี้ทางอาณาบอต้าแม่นแม่น
หนักเนาะ
ทางบอต้าบ่ได้มาเปิดกล่องให้รุ่นนะพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็
โอเคเนาะ
แม่น
อ่าทางเราก็ได้ย่อ กล้องหรือว่าแก๊สเนี่ยเนาะมาไปที่พ่อนั่นแหละพ่อน้อย แต่ที่อันนี้เป็น อ่ายางรถแล้วน้องเนาะ ยางรถอันของน้องบัววันเพิ่นนั่นแหละเนาะ
โอ้
ก็เอาไปให้กับทางห้างเพิ่นใส่ให้เด้อ เนาะเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็มื้อนั้นน่ะยังบ่ทันได้ไปอ่าจอดหรือว่าไปเปลี่ยนใหม่เนาะ
นี่ขี่บ่ได้แม่นบ่
ตีนทัว
โอ้ตีนหัวขี่บ่ได้เนาะ
ตีนทัวขี่บ่ได้เนาะว่าจิตเนาะ
อื
ต้องได้เอาไปใส่ใหม่ก่อน
ม
แม่น
หัวมื้อนั้นกาสิเปื้อนๆในจังหน่อยเพราะว่ามื้อนั้นมาเซ็นซื้อปลาปิ้งหรือมา วางที่นี่รถ อ่าน้ำปลามันย่อยอย่างเนาะ
โอ้บ่เป็นหยังเนาะบ่เป็นหยัง
อันนี้เอาไว้ว่าซื้อไม่แต่หลายมื้อเลยนี่เนาะแต่ว่าก็ยัง
ว่าสิมาเท่าใดบ่ได้มาเนาะแม่น
แม่นแม่นแม่น เนาะเอาไว้ตัวนี้เนาะไว้นี่ก่อน
เอาไว้ก่อนไว้ก่อน
นี่มาเข้าเรื่องทางกล้องเฮาบัดนี้
แม่น
เริ่มเลยบ่ว่าแสน
เนาะก็
เริ่มเลยเลยเนาะ
สิบอกกับท่านว่าเพิ่นก่อนเนาะก็เป็น ข้าวของเนาะของ
เป็นจังได
อ่าผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละเนาะอ่าฝากมา
โอ
อ่าเอฟ
้
ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นแหละเนาะ อ่าฝากข้าวของมาให้กับทางน้องละน้อยเพิ่น
บ่เซนอ่าเพิ่นก็เคยฝากมาให้อยู่บ่
แม่เพิ่นก็เคยฝากมาให้อยู่เนาะแต่ว่าเพิ่น
อ่า
บ่ได้ประสงค์ออกชื่อออกนามเนาะ
โอ
อ่า
้ โดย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 
โดย เนาะกะก่อนสิเปิดกล้องแก้กล้องเนาะกะสิให้กับทางน้องละน้อยเพิ่น้
โอ
ขอบคุณขอบคุณ
แม่น
ให้กับทางผู้ใหญ่เพิ่นก่อนเนาะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวสิเอาเงินให้พร้อมเนาะพี่น้อง
เอามีเงินพร้อมบ่บ่เซน
อ่าเงินเนาะเอาเงินให้น้องเพิ่นไว้อันไปอ่าเปลี่ยน
บ่
ยางรถนี่เนาะอ่า
โอ้บ่จิตได้ซะ
ขอคิดก็บ่มีแล้วเนาะ
ไม่ บ่มีบ่บ่
โอ้ย
อยู่เนี่ยบ่หยอกเลยพี่น้องอยู่เพื่อนสองคนนี่แหละ
โดย
โอ้แม่ยังบ่ทันมาอยู่แม่น่ะ
แม่ไปวิ่ง
โอ้ไปเวียงบัดนี้
ไปเวียงไหมบ่จิตได้บัดนี้
อ๋อไปเวียงบ่
เลี้ยงบ่บ่
โอ
แม่น้ เคลื่อนตัวได้บัดนี้
โอ้อยู่สวรรค์แม่นอันนั้นบ่บ่บ่ได้ก็ได้บ่หลายแม่นบ่
โดย
อ๋อต้องไปอันน่ะเวียงเนาะบัดนี้เนาะงานยังอยู่เวียง
เนาะ อ่าเงิน อ่ามือหวยจับกล้องให้บ่แชร์พี่น้องเนาะอ่าเงินจำนวน
บ่ บ่ฮู้บ่
อันว่าพากันกินข้าวกินน้ำนะบ่
กิน
อ่าสองแสนเนาะอ่าเดี๋ยวสิมอบให้กับทางน้องน้อยแล้วก็
อืม สองแสนเนาะบ่
แม่นแม่นแล้วก็อ่าอุชัยพรเพิ่นได้เด้อเนาะเด้อ
โอ
อ๋อ้ เดี๋ยว
โดยขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดี ขอให้มีสุขภาพเข้มแข็งเจริญรุ่งเรืองโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาใกล้
โดย
ขอให้เพิ่นร่ำรวยขึ้นนับมื้อนับเว้น
โอ
สาธุเนาะ
้สาธุเนาะพ่อพี่น้อง
ทางน้องก็เป็นไข้ไอ้พญาก็ให้ห่วยให้ดีให้เศร้าแล้วบัดนี้เนาะ
เป็นจั่งใดบ่สบายบ่
แม่เพิ่นบ่สบายว่ะเป็น
โอ้ยเนาะ
เพราะว่าไปใส่มาใส่ช่วงนี้ก็มีแต่ อ่าคนเป็นหวัดเป็นไอเนาะว่าจิ
แม่น
อื
เนาะ
แม่นแม่น
มโดยโดยกินหือกินยานำแม่เด้อเนาะ
โดย
<laughs> เศร้าไวๆเนาะ
แม่นๆๆ
สู้ๆไปหาไปเฮียนก็อ่าระมัดระวังในการไปในการไปกันมาเนาะ
แม่น
แม่นๆๆจังซั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องแม่นๆ
แม่นแม่น เอาความปลอดภัยไว้ก่อนเนาะกับรถกับล่างกันนะ เฮงเก่งคือว่าอะไรให้เจ้าทำตามความฝันเจ้าไปให้ได้เนาะ
ว่าแซน
คือเคยว่ามาแหละ
อยู่ในกล่องนี่คันว่ามีขนมนี่มันเอากลับเนาะอ่าน้องเพิ่นนี่เป็นไข้เป็นหนาวได้พี่น้องกินขนมบ่ได้เนาะ
ญาติอยู่เด้อ ให้เอาญาติอยู่เนาะเนาะ <laughs> น้องว่า
ผู้นี้ได้แข็งแรงอยู่แล้วว่าผู้นี้เนาะโอ้ยให้ผู้นี้กินสิไหวอยู่บ่ซะผู้เดียวนี่ฮะ
โดย <laughs> ยังอาย
โอ้ยังง่ายเนาะเอาโดยโดยเอาบ่หยอกบ่หัวเนาะ
อ้าวสนอบัดนี้ มื้อนี้ท่านน้องหลานน้องเพิ่นสิลงเองบ่หรือว่าให้บ่าวแก้เออ
ให้บ่าวแกะ
โอ
เอาให้บ่าวแก้คือเก่าบัด้นี้เนาะ
อ่า
โดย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 บ่ได้มีมีดได้น้องเอ้ยอ่ามีดเหี่ยแล้วบ่ต้า
เออ
เอาไว้ว่า
สงสัยบ่ต้าขโมยมีดของบ่จิตพี่น้องเอ้ย
มาสามารถสบายบ่าวแก้กับว่าสิแก้ให้เบิ่งเนาะ
มาอ่าบ่จิตสิเป็น
เลยเลยพี่น้องนะ
บ่จิต อ่าจับกล้องบ่เห็นดีๆเด้เนาะ
แม่นๆอ๋อเอาเสื้อแล้วนะ
รุ่นรุ่นเพื่อพี่น้อง
ช่วงนี้เอาไว้น้องเอาไว้
เสื้อแล้วนะบ่จิตจับกล้องให้น่ะรองามด้วยแหละ
บ่แม่นว่าเราพอน้องไอ้เนาะ
ว่า
ย่านแบบว่า อ่าช่วงนี้นะระบาดอะไรน้ำไหม้เนาะไม้ของว่าแซ้นเป็นอย่างว่ามันคำว่าเพอเนี่ยเรื่องนะแบบถ้าว่าเฮาแบบบ่เซ็กบ่หยังเบิ่งอะนะแบบเพออัปภาพก็คือแบบเสียงบ่ได้ยินเสียงซี่นะ
โอ แม่นๆ
อ่า
บ่มีบ่มีไม้คือบ่จิตนี่นะสบาย
แล้วก็เฮาสิมาถ่ายใหม่ก็มันบ่ได้อะนะบ่ได้บรรยากาศเนาะ
โอ้แม่นๆๆๆ
แม่น
เพราะว่ามันมันจะเป็นลักษณะแบบ
ตัวนั้นได้อยู่ในกระตานะ
เสียงดังกี้กี้แต่นะว่าจิ
โอ้ เนาะแบบนี้ก็
แม่ต้องระวังเนาะ
เสี่ยงอยู่ได้เสียเนาะเสียอยู่
บ่จิตยื้อเพิ่นเบิ่งแน่นี่กล้องบ่จิตอ่ะเนาะ
โอ้
กล้องบ่จิตยื้อเบิ่งแน่
นี่นี่นี่พี่น้องเนาะ
<laughs> อยากจะตีพันไว้เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย
นี่ที่หัดเนาะ ไม่พูดหุ่นอยู่บนตัวหน้าของบ่แสนผู้ผู้ลงตรงเตียงอยู่เนาะ
เนี่ยจะเป็นยัง
เฮ็ดไปเนาะพี่น้อง
ยัง
ลุงจุ่มตัว
เอ่อ
มือไหวอยู่
อยู่ดิ
เฮ็ดไปเนาะพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย อ่ะมามื้อนี้บ่แสนสิเป็นคนลงมือเองเนาะ
อื
เข้าไป
ม
อยู่ที่แต่ว่าขาดวาต้าเพิ่นเนาะมื้อ
ใกล้ๆนะ
บ่ตาเพิ่นพี่น้องเอ้ย
นี้พี่น้องเอ้ย หมายถึงว่าวาต้ามานำนี่แห้งห้าก็นี่เนาะ
แม่นแม่นแม่นบ่จิตก็อย่าเว้าให้ห้าอยู่พี่น้องเอ้ยจักสิเว้าให้อย่างไรเนาะ
บ่ออกแม่เป็นหวัด
เออเนาะ
แม่
เออ
<laughs> โอ้ยบ่ได้
อ่า มันเดี๋ยวบ่แสนขออนุญาตอ่าลงมือก่อนเนาะวันนี้เนาะ
ลงมือบ่ ระวังปาดเด้อบ่แสนเด้ออย่าให้มันขาดได้น่ะ
หืม
อย่าให้ขาดเด้อเก็ดน่ะ
เอาป้าทำไมข้าที่ออกแก้วมาได้บ่อยากบ่จิต
เออน้องพอพี่น้องชั้นบ่ชั้น
เนาะแสดงแสดงว่า เอ่อบ่จิตเปิดกล้องวิธีไหนก็คือว่าปาดกล้องใหม่ค่ะ
หืม ลืมเด้อบ่จิก็ได้ ว่าสิเว้าอยู่บ่แสนว่าเว้ากลับย้อนบัดนี้เนาะโอ้ย
ว่าโทษแสดงว่าของต่างมาสุดนี่ปลอดภัยเนาะ
ปลอดภัย
แม่นบ่ได้แบบอ่ามีปัญหาอย่างนั้นนะ
แล้วก็ แต่ว่าเรื่องความรักนี่สำคัญบ่บ่แสน
แม่น้ำหนักสำคัญเนาะ
แม่นหยังเด้ซะเนาะความรักสำคัญเนาะ
นี่นะวะ
ประมาณอยากสำคัญบ่ได้เนาะ
โอ้โดยโดยโดย
ประมาณ นี่เพิ่นผากมากับประมาณเอ่อจักมื้อก็ สี่ห้ามื้อนี่แหละ
โอ้
โอ้
แทนแทนแทนแท
อย่าง
อ่า
นพี่น้อง
เนาะ
เบิ่งได้บ่นี่
เอาเบิ่งได้เลยนะเบิ่งกล้องนี้ก่อน
ปาดตัวนี้คือบ่ปาดตัวนี้เลย
บ่บ่นี่ก่อนเอ้ยแทนแทนแทน
อ่าเนาะที่ที่กล้องเนาะ
อ่า
แม่นหยังพี่น้องโอ
มามาลุ้นกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย ว้าวโธ่
้ รู้สึกว่าน่าจะเป็นเฝอแม่นบ่
อย่างนี้เนาะ
เอา
แม่นบ่แม่นเนาะ
มีอยู่
อ๋อยำยำมาม่าเนาะ
โอ
มาม่า
โอ้
มาเปิดผ้ากั้งพี่น้องเอ้ยเนาะเอ
้ เออ
อเอา
เอาเมื่อได้
อืม
โอ้ของอะไร
ป่ะนี่
ขนมน่ะเมื่อมันไป
แบบนี้เนาะ
เอาเมื่อไป
แต่เมื่อตอนนั้นก่อนเลยนี่
โอ
โอ้เป็นขนม้
โดยโดยโดย
ลูกอมพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่ามีอย่างในบ่เซ็นอ่ะขนมลูกอมซะเนาะ
อ่านี่นี่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ
อ่า
เปอร์เซ็นต์ก็อยากฮู้คือกันแน่พี่น้องว่าเพิ่นผ่านหยังมาเนาะ
อ่ามีมาม่าเนาะอ่า
อ๋อโธ่
เป็นเปรต
กินไวบ่นี่บ่จิต
โอ้
บ่จิตได้บาดเสียไม่เด้
โอ้
เงินกล้องบ่ต้องเอ่อ
โดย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 อ๋อเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเนาะ เออเนาะพี่น้องมีอ๋อสรุปแล้วในกล่องนี่จะมีแต่เป็นข้าวต้มขนมเนาะ
อ่าครับ ข้าวต้มขนมแม่นบ่มันยังเป็นกล่องนะบ่เซน
แม่นแม่น
เป็นแก๊ส
ในกล่องกล่องยังนะ
อ่ากล่องกล่องกันนะ
นี่อันนี้ฮู้ได้คือมาม่าเนาะ
อ่ามาม่านี่กล่อง
นี่กล่อง
กล่องยางนะ
ของยางเหรอ
แม่นแม่นแม่น
แม่น
ของยางนี่น่าจะเป็นของเครื่องไส้เนาะ
โอ้
แม่น
เดี๋ยวจะออกมาให้เพิ่นเบิ่งไว้หน่อยเนาะเพราะว่า
มันเป็นนักน้ำนั่นบ่เนาะ
ทางอันผู้เพิ่นผ่านมาเพิ่นก็อยากรู้ว่าอ่าเครื่องเข้าของยังปลอดภัย
เครื่อง อาบน้ำอาบในเนาะ
โอ
บ่นะเนาะ
้
ก็ถือว่าเอาของที่อ่าผ่านมานี่ก็ อ่าปลอดภัยเนาะบ่ได้มีหยังเสียหายไปเลย
แม่นแม่น
โดยโดยโดย
อ่าเลยเนาะเอาเนาะเพราะฉะนั้นรถ เพื่อคนของเพิ่นเลยเนาะ
แม่น
ก็ยันว่าอยากให้เบิ่งเนาะ
แม่นเอ้าก็คืออ่า
อ่ะเขาก็สิคิดไว้คือเก่าเนาะบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวทั้งน้องเพิ่นก็สิได้เบิ่งอ่าตามขึ้นน้ำหนังนะพี่น้องอ่าเพราะว่า
อ่ามีอ่ากระต้มขนมเนาะอยู่ในนี้เนาะ
แม่นแม่น
อ่ากล่องนี้ก็คือ อ่าออกออกมาเลยบ่หรือว่าดูว่าไปกล่อง
บ่ป้ากล้องกันแล้วไปกล้องกันแล้ว
เนาะ ไปว่าไปทางทางกลางเลย
ไปไปทางหนังก่อนก็ได้เนาะอ่าเพราะว่า
เนาะ อ๋อเต็มกล่องเลยพ่อน้องเนาะ
แม่นแม่นแม่น ก็สิโจกออกมานี่อยากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะพี่น้องเอ้ยว่าเก็ตนั่นมีหยังแน่
แม่ แม่
แต่ว่าเก็ตที่สองนี่พี่น้องอ่ายังบ่ทันฮู้เด้อเนาะว่าสิแม่นอีหยังเนาะบ่แซน
เกตที่สองนี่มีอย่างน้อยเนาะ
แม่นหยังเนาะนี่เนาะ
อุ้ยขาด
ระวังเด้อ ระวังเด้ ป้าไปเฮ็ดห้างไข่เนาะ
แห่งรุ่นกว่าน้องหลานเราให้เพิ่นอีกเนาะ
แทนแทนพี่น้อง
โอ้เนาะมาแชร์ กันรุ่นนี้กันได้พี่น้องเนาะอยากรู้ว่ามีหยังนะเพราะว่าอาม่าก็ยังบ่ได้เปิดเด้แต่ว่าเปิดพร้อมกันนะว่ามีหยังนะ
โอ้
อืม
ปึ๊บเข้ามา
ปึ๊บมีหยังพี่
เอ๊ะ
เอ้า
น้อง
โอ้
กลับไปที่บัดนี้
รู้สึกว่าบ่เซนปาดกล้องพิษล้านนะเบิ่งนี่เบิ่งนี่
ว้ายพี่น้องเอ้ยเนาะว่าใจก็ลืมเบิ่งเลยเนาะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังไปตีลังกาเนาะอันนี้ก็ได้
ตีลังกาเอาไว้นะ รู้สึกว่าอีหยังก็บ่เซนนั่นน่ะ
โอ
หนักๆโอ้
กระเป้งของพี่
้ กระ
แป้ง
น้องเอ้ยเนาะ
เป้งพี่น้องเอ้ย
ป้าเธอขอได้บ่นี่เนาะ
เออ
เฮ้ยบ่หยอกเพิ่นซื่อดอกเนาะพี่น้องเนาะ
บ่หยอกบ่หยอกเนาะพี่น้องอ่าคันบ่หยอกบัดบ่หัวพี่น้องบ่มีหัวได้เนาะอ่าโอ้ลมแม่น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 
ต้องให้หัว โอ้เสียที่แต่ว่าแทนเปิดกล้องที่ร้านเนาะ
โอ
อันนี้จะเป็นอ่าเป็น
้
อาบน้ำ
ที่อาบน้ำกับยาสระผมเนาะ
อ๋อครีม บ่ใช่ คิดหมอกไปยักพุ่งกินนี่บ่
เออ
บ่คิดหมอกบ่พุ่งกินนี่ว่าแม่นอีหยัง
เออคิด คิดบ่ออกแล้วเนาะ
เออบ่เคยใช้แม่นบ่โอ
แม่นแม่น
อื้ม
ปึ๊บมา
นี่เด้อะ
พอ
อันนี้แม่นหยังเนาะนี่มัดคักมัดแน่แท้บ่แซน
สบู่บ่
หอมห่วยๆแท้เนาะ
รู้สึกว่า
สบู่
มีแต่เป็นเป็นยาสระผมคือกันเนาะ
บ่แม่นของกินบ่
เนาะ
แก้ได้บ่
แกดูนะบ่แซนแกดูนะ
ข้างหน้าเพิ่นบ่ให้บ่เนาะ
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกเนาะ ให้ก็บ่กล้ามาได้เนาะพ่อพี่น้องอันนี้ก็ได้
โอ้เป็นเปอร์เซ็นต์ได้เห็นแล้วบ่ไปหน่อยเนาะ
คือคือคือ
เป็นยาสระผม
โอ
ซันซิลเนาะ
้เอาเอา บ่ได้เพิ่นก็ยันมันนั่นน่ะมันเปมันเพลงนะพี่น้อง้
บาดนี้ โอ โธ่
อิหยังนะ
เพิ่นไล่ยังมาบาดนี้
ไม่หยังพี่น้อง
ยังอันนี้ โอ้ผ้าขนหนู
อ๋อ
เพบ่น่ะโอ้ผ้าผ้าพี่น้อง
แพรสตูเนาะ
อาศัตรู
เอ้ย
แม่นเอ๊ะอะไรว่าผ้าขนหนูเนาะเพิ่นเนาะอันนี้เนาะ
ผ้าเช็ดตัวนั่นแหละ หอมกุ้มๆพี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่า
สองผืนเนาะแต่
อ
แม่น
ว่าโอ้
ืม
แสดงว่าผู้ละผืนกับน้องอ่าน้องวรวรรณกับน้องอนันต์นี่เนาะ
โอ้โดยโดยว่าคักดีพี่น้องเอ้ย
ว้า ตัดแล้วเนาะยังปลอดภัยเลย
อ่า
แบบนี้ เป็น
เป็นยังบ่ฉันด้วย
อ๋อมีแฟบในวันของแฟบเลยใช้ได้ตลอดปีเลยเนาะ
โอ
เออ้
<laughs> เป็นแฟบเป็นสบงสบู่เนาะ
แม่น
โอ้
โอ้ยฉันน่ะสิใส่
แม่น
โดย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 
พี่น้องเลย เนาะมีแต่แฟบเนาะอันนี้เนาะ
โอ้ ว่าแล้วก็ของที่มามื้อนี้ก็จะเป็นอ่าเครื่องใช้อาบน้ำอาบในแล้วก็
แม่แม่เป็นแฟบเนาะ
ขนมน้ำเนยแม่นบ่
แม่นแม่น
แม่แม่เป็นขนมน้ำเนยแล้วก็เป็นของ
โอ้
อ่า เครื่องไส้เนาะเครื่องไส้นี่แหละพี่น้องเลยเนาะนี่เป็นกระปุงกระแป้งป้าโตแปดสิบเก้าบาทบ่ได้นี่เนาะ
อืม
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 เพลงในพี่น้อง
โอ้ยโดยเนาะ
คิดว่ามีแต่แบบบ้านเฮานะของสิเพลงเนาะพ่อพี่น้อง
อาจจะประมาณนี้เนาะบัดนี้เนาะโอ้ก็เขาได้ฮู้กันแล้วพี่น้องเนาะว่าในแก๊สในกล่องนี่แม่นยังอะนะ
โอ้ โอ้
อ่า
บ่เสียนสรุปให้เลยบ่อ่าสรุปเลยแบบอ่าทั้งหมดทั้งมวลนี่คืออีหยังมื้อนี้
ฮะ เอาก็คือเห็นนำกันนี่แหละพี่น้องเนาะ
โอ้อาจารย์ว่าอยากจะสรุปให้อันน่ะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนาะ
แม่แม่ก็สรุปแล้วก็เนาะข้าวของในมื้อนี้เนาะก็
โดยโดย
มีมาม่าเป็นข้าวต้มขนมเนาะ
โอ
แล้วก็เป็นอ่าเครื่องอยู่ของไทยเนาะแล้วก็เป็น้
้ โอ
ผ้าแพรผ้าขนหนูเนาะเป็นแป้งเป็นอย่างแน่แล้วก็แพ็บนี่แหละเนาะ
อืม
ที่ทางคนฝากมามื้อนี้ทางว่า
เฉพาะจังนักเติบเนาะ
แม่แต่พ่อยังนักไว้เอาเนาะ
อืมอื
ก็ถือว่าอ่ามื้อนี้ทางว่าแสนก็ได้นำมาให้กับทางน้องหลาน้อยเพิ่นแล้วเนาะ
ม โอ้โดยโดยโดย
ก็ดีใจเนาะมื้อนี้
แม่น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 
โดยโดยเนาะ
เอาซั่นเนาะอ่าสิให้ทางอ่าบ่าวแสนเพิ่นอ่าโอลมกับน้องก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวทางบ่จิตก็สิได้โอลมนำดังพี่น้องเอ้ย
อ้าวบาทนี้พี่น้อง โดยของไหนดีใจบ่
ดีใจ
เออใช้ได้ตลอดเลยตลอดปีเลยเนาะ
โดยโดย
โอ้คุ้มเลยเหมือนเติบเลยเนาะว่าว่าจิตเนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่าอันนี้มันซื้อเพิ่นก็หวยเบิดหลายเงินเติบอยู่ได้บ้านเฮานี่ก็
โอ้แม่นนั่นแหละพี่น้อง
อ๋อโธ่อันนี้แบบ อ่าเพิ่นฝากมาให้ใช้แบบ ตลอดเลยเนาะ
อื
อ่าดีใจน้องๆเพิ่นขอยังเลย
มโดยโดยโดย ดีใจติน้องติ
โดย
ดีใจอยู่เนาะหมดแล้วบ่ฮะอันของที่ว่ามาสุดก่อนน่ะ
ยัง
ยังอยู่เนาะอืม
อืมเพราะว่าของพวกนี้กับเขาใส่กับบุคคลเปลืองบ่ได้หรอกเนาะ
โอ
เอ้อ
ก็แนวนี้เนาะครับพี่น้อง
โดยโดย
ก็คือทั้งว่านะบ่ขออนุญาตเนาะอ่าว่าแล้วก็อ่าผมที่นี่ก็มาแต่แก้กองไม้พี่น้องบ่จิก็ยังบ่ทันได้ฮู้เรื่องหรอกเนาะอ่าทางเฒ่าแม่เพิ่นน่ะอ่าไปน่ะอ่าหลายเดือนแล้วไปได้จักเดือนแล้วไปเวียงน่ะ
ไปสองสามมื้อนี่
สองสามมื้อ
ไปสองสามมื้อบ่โอ้เพิ่นมาเฮือน
อ๋อ
เอ่อ
ก่อนบ่
โดยมาแล้วก็เพิ่นลงสวรรค์แล้วก็ไป้
โอ ไปกับพี่น้องบ่หรือจังได
ไปกับพี่น้องนั่นแหละ
เอ่อ
โอ้ไปตลอดเนาะนี่เนาะอ่าบ่ได้ก็บ่ได้คอยอยู่บ้านพี่น้อง
อืม
อ่า
โดย
เพิ่นก็ไป
ดิ้นรนไปเนาะ
เรียนให้งานเนาะ
โดย
อืม
อืม
เป็นจังได๋ซะเว้าเรื่องกันน่ะข้าวได้ซะเดี๋ยวนี้อ่ายังมีอยู่บ่
ยังมีอยู่
โอ้ดีแล้วซะเนาะพ่อพี่น้อง
จากที่ว่าซื้อมาให้มื้อนั้นน่ะเนาะ
อืมถ้ามาเบิดได้ซะเนาะ
มาแล้วก็โทรหาแม่
โอ
อ่า
้ เพิ่นว่าเบิดแล้วก็โทรหาแม่ให้แม่เพิ่นฝากเงินมาให้แม่นบ่
โดย
อืมไปทางสวรรค์คือว่าอะไรพี่น้องทางทางแม่เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่สวรรค์เนาะอ่าไปเฮ็ดแล้วก็ย้ายไปเวียงว่าซั่นเนาะพี่น้อง
เออ
อ่าโดยๆอ่ะจังไดก็เป็นกำลังใจให้กับแม่เพิ่นสู้ต่อไปเนาะ
แม่นแม่น
อ่าบอกทางแม่เพิ่นเด้อเนาะอ่าว่ามีทางอ่าทีมงานเนาะอ่ามาเยี่ยมมายามอยู่นะ อ่าคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเนาะ
บอกตลอด
บอกตลอดแม่นบ่
โดย
โดย
แม่นแม่นแม่น
เพิ่นก็คือสิเบิ่งอยู่ดอกเนาะเพราะว่า
เบิ่งอยู่บ่
เบิ่งบ่เนาะเพิ่น
เบิ่ง
เบิ่งอยู่เนาะ
อ๋อ
ก็ได้ติดตามทางทีมงานพวกเฮาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะและบัดนี้อันเพิ่นเทื่อเพิ่นเป็นก้อนนะเท่าแล้วบ่
ก็เจ็บอยู่
ยังเจ็บอยู่
โดย
เอ่อเพิ่นก็ยังเจ็บอยู่แต่ว่าก็ไปเนาะ
โอ
เพิ่นบ่ได้ไปกวดเบิ่งเลยบ่เนาะ
้
บ่ได้ไป
อ่าเนาะ
อื ม แต่ก็ไปเนาะแต่ก็เฮ็ดเวียกบ่อยู่บ่เซา
ถ้าว่าความเป็นจริงเนาะก็อยากให้ไปไปกวดเบิ่งได้คักเนาะเพราะว่าถ้าว่าเฮาเป็นแห้งๆเป็นหนักมานี่เฮาสิเอาแบบ
แม่นๆ
คือแบบคือเฮาสิบ่สามารถเป็นปัวได้อะนะถ้ามันเป็นแห้งเนาะ
คำว่าอาการหนักเนาะอ่าเพราะว่า
แม้ถ้าอาการหนักอะนะ
ไผๆก็ฮู้อยู่พี่น้องเอ้ยสิแหละอ่าบ้านเฮาเนาะอ่าอ่าบางทีก็ว่าโอ้ยมันก็บ่ได้เจ็บแฮงปานใดว่าเด้อ
ส่วนหลายเนาะผู้เฒ่าผู้บ้านเฮาก็บ่ว่าทางไหนเป็นเนาะ
แม่น
ก็คือพ่อแม่ทั้ง
ๆอ่าบ้านเฮาพุ่นแหละ
อ่า เฮาเนาะคือกันนะนะแบบว่า
แม่น
ถ้าว่าเป็นเพิ่นสิบ่อยากห่วงเรื่องสุขภาพปานใดที่นะ
แม่น
คำบ่อีดอเนาะ
แม่นถ้าแบบบ่ดีรอพุ่นแล้วจังสิไปกวดจีนะ
แม่นพอไปกวดก็รักษาก็บ่เซาเลยพี่น้องเพราะว่า
แม่แม่ผมพอแบบว่าพอไปได้มาได้เพิ่นก็บ่ไปจีนะ
แม่นแม่นแม่น
ว่าเขาสิว่าแล้วก็เพิ่นมีเงินแต่ว่าเพิ่นอยากอยากเอาไปเฮ็ดแนวอื่นจีนะอยาก
แม่นแม่น
อ่าใช้จ่ายแนวอื่นจีนะ
โอ้
<laughs> บ่คิดซะว่าสุขภาพเฮาสำคัญกว่า
สาธุ แม่นแม่นแม่น
อย่างอื่นเนาะ
แม่น
ก็มีแต่ว่าบอกทั้งเฒ่าแม่เพิ่นนำนี่เนาะมีโอกาสก็ไปกวดเบิ่งสุขภาพนำแน่หั้นนะ
แม่แม่
โดย
อ่าเฮ็ดแต่เวียกเฮ็ดแต่งานได้ได้เนาะอ่า
โดยโดย
แม่นแม่นแม่น
โอเคเนาะ
แม่นแม่นก็คือสิแนวนี้แหละเนาะพ่อพี่น้อง
อ่า แม่นแม่นแม่น
อ่า
เนาะการสำหรับวันนี้ก็ดีอกดีใจน้ำน้องเพิ่นเนาะ
แม่น
ก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณทางอ่าผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะ
ทางไหนบ่เส
ทางฝั่งไทยเพิ่นแหละเนาะ
ทางฝั่งไทยเพิ่นบ่
ที่ฝากเอาของมาให้กับทางมอแสนี่เป็นสะพานบุญให้ก็ดีอกดีใจ้น้ำน้องเพิ่นก็ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะขอมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงทำหน้าที่การงานอันใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกประการเนาะ
โอ โอ้เนาะ ที่ว่าน่ะให้ทางบ่แสนมาเป็นอันน่ะสะพานบุญเนาะอ่าหรือว่าทางทีมงานนี่แหละพี่น้องอ่ามื้อนี้ก็ดีมุกดีใจนำเนาะบ่แสนเนาะ
โดยโดย โดย โดยโดยอ้าวสนอกกาสีประมาณนี้แหละบัดนี้เนาะทาง
เออ
แม่นแม่น
บ่แซงกาสีได้อ่าขอตัวกลับแล้วบัดนี้เนาะไปเวียกไปงานอ่าต่ออีกเนาะแม่นแม่น
อ่ายังจะไปอีกอ่าแม่นๆพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ก็ทางอันน่ะอ่าบ่แสนหรือว่าทางทีมงานก็ได้รับมอบหมายมาแล้วก็ทำภารกิจแล้วก็สำเร็จเสร็จสิ้นเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้
แม่นแม่น
มีแต่ว่ามื้อหน้ามื้อในเนาะอ่ามีโอกาสยังสิได้เข้ามาเยี่ยมยามถามไทยอีกคือเก่าเด้อน้องเด้อเนาะอ่ามีแต่
โดย
โดย
ว่าทางน้องเองก็อ่าสาวไวๆเนาะอ่าขนมที่ว่านี่ก็จะเผากินเด้อ
เก็บไว้ก่อนเนาะ
ยังเออบ่ได้ยังเอิ้นเนาะ
แม่นเก็บไว้ก่อนได้เนาะ
เก็บไว้ก่อน
อ่า
ยังลอยกินอยู่ได้บ่เจ๋งวะ
แม่นแม่นแม่น <laughs> โดยโดย
อ้าวสะเนาะ โอเคนะน้องเนาะบัดนี้เนาะเอากลับแล้วเนาะ
โอเค
แม่น
โอเค
ดีมีแฮงเด้อบัดนี้เด้อ
แม่นแม่น
โอเค
โดย
สบายดี
อ่ะสบายดีน้องสบายด
อ่าสบายดี
สบายดี
เนาะพ่อพี่น้อง
ีเนาะเดี๋ยวต้องออกทีละคนเด้
โดยโดย สนอพ่อพี่น้องทั้งบ่จิตก็คือกันนะพี่น้องเด้อเนาะก็สิได้ขอตัวอันน่ะ ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อพี่น้องเพราะว่าอ่าช่วงนี้ก็ยังอ่าเว้นอยู่ได้พี่น้องยังเว้นอยู่เนาะอ่ายังบ่ทันได้อ่าค่ำเนาะค่ำพุ่นได้พี่น้องจึงได้อ่ากลับบ้านกลับช่องเนาะทางบ่จิตก็ อ่าลงมาทางตารางพี่น้องสิแหละ อ่ามีอันน่ะ ตารางเพิ่นน้ำท่วมเบิดเนาะพ่อพี่น้องสิแหละมันต่ำแน่เนาะอ่าบ่ได้ก็คิดเห็นเฮือนของบ่จิตตั้งแต่กี้ได้เลยพี่น้องเอ้ยอ่าบัดนี้เนาะ ก็ อันนี้นี่ต่ำเบิดเนาะเฮือนบ่จิตน่ะบ่ได้อันน่ะมีน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> โดยอ้าพี่น้องเอ้ยก็คือสิประมาณนี้เด้อเนาะอ่าตอนนี้ก็ยังอ่าแหละๆแล้วอ่าเมื่อวานนี้มืดเบิดมือเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ยอ่ะโอเคพี่น้องโดยเนาะพ่อพี่น้องก็คือสิประมาณนี้เด้อเนาะทางบ่จิตก็ได้ลงมาทางตารางแล้วเนาะก็อยู่ตามอ่าแคมทางที่ใดเนาะพ่อพี่น้อง ก็ทางบ่จิตก็ดีมุกดีใจหลายๆเด้อเนาะที่ว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องได้ฝากอ่าของเนาะมามอบให้กับครอบครัวของน้องเพิ่นเนาะที่ว่ามีเครื่องใช้เครื่องสอยหลายแนวอยู่เนาะพ่อพี่น้อง โดยโดยอ่ะก็คืออ่าสิประมาณนี้เนาะอ่าก็ อ่าสำหรับมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องบ่จิก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นหลายๆเด้อเนาะที่ว่าฝากของมาให้กับอ่าน้องเพิ่นเนาะอ่าจังใดก็ขอให้ผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะสาธุเนาะพ่อพี่น้องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนพี่น้องเอ้ยร่ำรวยร่ำรวยไปเมื่อหน้าเนาะอ่าสาธุท้ายนี้ทางบ่จิตก็อ่าขอตัวจบคลิปก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องร่ำรวยอยู่ดีมีแฮงเด้อท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี